มนุษย์ใด แอบอ้างอิงสวง ดุจเทพเทวาปวงปกฟ้า อิทธิฤทธิ์ ลือรวง ประโคมเล่า ซุกซ่อนโฉมฉาบหน้า กากนั้นธุลีผง มนุษย์ใด อวดอ้าง สวรรค์สร้าง กูเหนือคน บุญญาธิการล้น ประหนึ่งว่าเทวาปาน แค่เพียงเศษสวะ ลอยคะคว้างกลางจักรวาล ฟั่นเพ้อสร้างตำนานกูยิ่งใหญ่กว่าใดผอง ลืมหัวกะลาตน จะครอบปล้นศรัทธาครอง อำนาจเผด็จปองกิเลสกลั้วมายากลืน หลงลุ่มละเมอฝัน จะบันดาลชะตายืน หยัดอยู่ดำรงขืน อายุไขร้อยร้อยปี เพียงเพื่อสนองเจต สุดวิเศษแรงฤทธี กุมสิ้นทุกสิ่งมีทั้งหมดล้วนใต้ตีนกู กลับกรอกและหลอกยื้อก่อกระพือกระแสพลู บนแท่นวิมานหรู สะพรั่งพร้อมพิสุทธิสาร ยามหน้าประดาอื่นอยู่ต่ำพื้นเตี้ยติดฐาน รอหวังเพียงเศษทาน ยามอยากยื่นจึงหวานโปรย มัวเมากับผ้าฟุ้ง กิเลสคลุ้งกระสันโหย ครอบฟ้าศรัทธาโดยบ่มีผู้พยองทวน เศษเอ๋ยเศษสวะ โออริยะบิดกระบวน รากแท้บันทึกถ้วน ก็แค่เถ้าธุลีดิน มนุษย์ใดแอบอ้างอิงสวง ก็แค่ลวงลวงลวงและวะ อวดอุตริ ชอปวงปาหี หอมลิเกกากหน้า เรื่องนี้เอียนเหวย